โคตรไลฟ์โค้ช อี พี หกนะครับอ่ามื้อนี้ สิมาเว้าเรื่องการเหยียบย่ำคนอื่นนะครับ ซึ่ง การกระทำนี้นะครับ การเหยียบย่ำคนอื่น บ่ว่าด้วย วาจา บ่ว่าด้วย การกระทำ มันเป็นสิ่งที่บ่ดีครับ ทุกอย่าง บ่สมควรสิทำ มันบ่ดีส่งผลบ่ดีให้ ต่อชีวิตของคนที่เฮา ไปย่ำยี่เขาพร้อมครับ คนที่ย่ำยี่คน ส่วนมาก คนที่เหยียบย่ำคนนี่ สิบ่ได้ดีปานใดหรอกครับแต่มีอยู่คนคนหนึ่ง ที่เหยียบย่ำคนอื่นแล้ว มักสิได้ดีครับนั่นคือหมอนวดครับเพราะว่าหมอนวดนี่ เพิ่นเหยียบย่ำคนอื่นนี่เพื่อเหยียบย่ำเพื่อให้คนอื่นเพิ่นมีแฮงครับ แล้วก็ หมอนวดก็สิได้ค่าตอบแทนอย่างงามจากการเหยียบย่ำคนอื่นนะครับ เป็นคนดี ครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ <laughs> บ๊ายบาย แชม